คา
ยติกานังบริยโสริยติกานังบริยโตกยานังปฏิรยสัพรยติกานังรยโสริยตินังกรยโตกยานังปตรยสัพรยติกานังกรยโสริยตินังกายโตรยสัพรยโตกยานังปฏิกรยสัพรยติกานังกรยโสริยตินังปฏิกรยโตกยานังปตรยสัพรยติกานังกรยสังยตินัง
ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวานะกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวานะกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสา
FC ทุกท่านครับผมเนาะ เอามือทีมงานมา ตาม ขอแนวทางให้
อันนั้นว่าก็บ้านนี่นะ
แนวทางมาให้ เนาะวันนี้ มาติดตามรับชมรับกัน
บอกสั่งมาเพิ่มอันนึงเพื่อน
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
นี่แหละมันมีแนวเสียบไฟได้ไหม
ให้โชคมาแล้ว2 งวดติดหรือว่า
เอาแล้วบ่
เนาะ งวดที่ผ่านมา79พี่น้อง แสนแตกคือกันเมื่อบ้าน เนาะ79ยังบ่พอ
เปลี่ยนขึ้นมาเลย
ปู อยู่นี่เพิ่นยัง ได้โชค503พี่น้องแต่ว่าเข้า603เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง แตกตื่นฮือห้าหลายพี่น้อง เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆครับเนาะ แต่ว่าวันนี้ ทีมงานเดินทางมาขอโชค
มันว่าจังไดล่ะ กำลังสื่อสารอยู่ ผมกำลังสื่อสารอยู่ครับพี่ครับผม
สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสาธุสาธุอาจาริเยปมาเทนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุ สินธรรมอาจาริเยปมาเทนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุอาจาริเยปมาเทนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุ สาธุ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 มณีโสโสโส นี่ขอโชคสามตัวทำไมเด้อในวันที่16 มีนาคม 2567 เศรษฐีที่ต่างสมสะสมเรื่อยแล้วแม่เด้อออกมาในภาษา สาธุสาธุกันโยสาธุโนอุตาสะวันทามิปันเตกาจิโตติสาธุกันโยสาธุโนอุตาสะวันทามิปันเตกาจิโตติสาธุกันโยสาธุโนอุตาสะวันทามิปันเตกาจิโตติสาธุนะโมพุทธายะคาถายะสาธุสาธุสาธุ ขอบารมีจมุเปิดทุกเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดเปิดมา มหาบารมี ขอเปิดหูเปิดหูแก้วตาจะแม่เด้อเปิดปาก ปอสักทีนะตั้งกล้องให้นำแหน่ ให้อยู่ให้อยู่
เอาไป
แม่น
เอาว่าในเปิดติ
<coughs> ปอสักทีบาทนะจ๊ะ
อันนี้เปิดตัวเลย ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิกิตกิตาปริตังพันนันตุ อาเคกเมจรูเปคิริสิขรตเรจันตลิขีวิมหาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาชลตลาวิสมียกคันทัพพันนาคา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตกนะบริยโสริยติกนังมริยโตกยนะบุติระยะสบรยติกนังระยะโสริยตินังกระยโตกยนะบัตระยะสบรยติกนังกระยะโสริยตินังกยโตระยะสบรยโตกยนะบติกระยะสบรยติกนังกระยะโสริยตินังปฏิกระยะโตกยนะบัตระยะสบรยติกนังกระยะสังยตินัง
ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวานากาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวานากาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวานากาโรอายัมปทันตา
อารยโตกยนะโมติสัมภรยโตกยนะโมติสัมยติกระยโตกยนะบัตระยะสัพยตินังกระยะโอยติกนะมตยะสัมภรยโตกยนะโมติสัมยติกระยโตกยนะโมติสัพยติกระยโตกยตบรยะสัพรยโตกยตบรยะสัมภรยโตกยนะโมติสังกยติกนังกระยโตกยนะโมตินะบัตบรยติกยนะบสริยตินัง
สาธุสาธุสาธุเด้อบ่ขาขออัญเชิญลูกเทวดามาจาก ทิศทั้งสี่จงมาสถิต ณที่นั่งที่ประจำจิต ของท่านทุกท่านทุกองค์สาธุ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 มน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 
อารยโตกยนะโมติสัมยติกระยโตกยนะโมติสัพยกระยโตกยนะติระยะสารยโตกยนะโมติสัพยติกระยโตกยนะปัตระยะสักริยนะกระยโตกยนะมัตระยะสัมรยอายเตเอนังกระยะโสระยติปริยโตกยนะโมติสัพระยโตกยนะปัตระยะสังกระยโตกยนะโมติกระยะสักระยติกนังกระยะสารยตินังกระยโตกยนะมปัทสะกยตินังกระยโตกยนะมุติกระยะโสกยนัง ปารยโตกยนะโมติสัมภรยโตกยนะโมติสัพพรยโตกยนะปัตระยะสังขยโตกยนะโมติสัมภยสังขยโตกยนะปัตระยะสัมภรยโตกยนะโมติสัมภยกระยโตกยนะมนายสังขยโตกยนะติอารยโตกยนะมนายโตกยนะมนายตกยนะกระยโสรยติกนังมรยโตกยนะปัตระยะสัมภรยโตกยนะโมติสัมภยกระยโตกยนะปัตสัพยกระยโตกยนะปัตระยะสัมภรยโตกยนะโมติสัพยนัง
มนเด้อมนเด้อ ขออัญเชิญเจ้าแม่ ผู้เพิ่นประจำอยู่ ไม้แห่งนี้จงมาปรากฏ เอ้ยออกมา 3ตัวตรงๆเด้อแม่ย่าเด้อ 2 ตัว ล่างเด้อ 3 ตัวบน 2ตัวล่างมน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 มา
อารยโตกยนะโมติสัมภรยโตกยนะโมติสัพยติกนังกระยะสัพยโตปริอารยโตกยนะโมติกนังกระยะสักยโตกระยะโสปยนะปตุกระยะโตกยนะโมนะสังขยอารยโตกยนะโมติสัมภยตโพธิกระยโตกยนะโมติสังขยนังอารยโสริยธรรมยตกระยะโสกระยะตปริยสมยตกระ
สาม
ยะโตกยนะโมติสัพพระยโตกยนะโมติกนังกระยะโสกยติกนังกระยะโตกยนะโมติสัมภยตกระยะโสกยนะมริยต สัพระยโตกยตระยะโสกยนะมริยตกระยะกระยะตกระยะตกระยะสักระยะโตกยนะโมติกระยะสัมภยโตกยโตกยสัมภยติกนังกระยะโสก
ห
396
โสกยานะปฏิกรยโตกยานะโมนิกรยโสกยานังอารยโตกยานะมรยทังขยโตกยานะ
396
396
บติกานังโสริยติกานังมริยสัพพะบริกรยโตกยานะมัตตอสังกิกรยโตกยานะมัตตารยสัพพยนังกรยโตกยานะมัง
ว่างไหนเนาะเจ้าแม่เนาะขออัญเชิญเด้อบาดนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำแล
อืม้
วเจ้าแม่เอ้ยบุญบารมีจงเกิดเด้อ เอา เมื่อนี้กะมาขอพึ่งบุญบารมี
อืม
เจ้าแม่นี่ล่ะนิมนต์เจ้าแม่มาแต่ทางใดเนาะ
อืม
ลูกใคร ลูกใครลูก
ลูก
ยังลูกใครอยู่ด้วย
โอ้รอลูกอยู่บ่ โอ้ลูกบ่ทันได้มาบ่เจ้าแม่
โอ้เอา
โอ้
เลยสามตัว
อืม
จังสิ ม่วนมาน้ำแล้วลูกก็
ขั้นได้สามตัวนี้สิไปเอามาขึ้นมาเอาลูกมาให้เด้อเจ้าแม่เด้อ
สามตัวก็ได้นะ
ฮะ
เป็นไทยบ่
สามตัวนี้เป็นไทยหรือเป็นลาวล่ะครับผม
เป็นรัฐบาลไทยบ่เจ้าแม่
3 9
อืม
6โอ้ครับผม396ครับ FC ครับได้สามตัวแตงนี่สิเอาไปเอาลูกเอาหลานมาให้ งวดประจำวันที่16มีนาคม2567นี่บ่เนาะเจ้าแม่เนาะโอ้แม่นอีห้ลีครับ
โอ รัฐบาล
โอ้
พี่ครับ
ไทยพี่น้อง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเราเนาะครับเนาะ
396
396ครับพี่ครับผม
โอ้เอาขอให้แตก
ให้ตาบนมาแม่เลขล่างบ่ให้บ่ เอา
ไปแล้ว
บอนไปแล้วบ่บัดนี้ FC เอ้ย
โอ้
โอ้
เอา
เอา ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
396
396ครับ
ไปวันนี้ก็ได้นะ
วันนี้เลยครับมื้อนี้ก็ได้มื้อวันที่ 16แล้วครับว่าแต่จริงแล้วคนว่ารัฐบาลไทยครับพี่ครับผม
เออ อื ม
396เขียนใส่ดินให้เลยครับพี่ครับผม
อ่า
แม่นางตัวนี้เขียนใส่ดินให้เลย
เออ
โอ้โห
โอ้โอ้นั่นแม่น อัน
ไปเช่น
นี่พี่น้อง
ตะเคียนทองเขียนใส่ดินให้
อืม
396 พี่น้อง
เลย
โอ
โอ้้ มาไว้ไปไว้พี่น้อง
มาไว้ไปแล้วครับพี่ครับ
9
396โอ้พี่น้อง
ต่างกล้องกับท่านพี่น้อง
ชัดเจน ตั้งกล้องแคบพอท่าน
อืม อ่า
ครับพี่ครับผม เห็นบ่ล่ะ
อืม
จักแล้วข้อยก็ว่ามันเพิ่นสิซี้ลงไปหยัง
โอ้
ว่ามันอยู่หันเลข
บ่ได้เขียนใส่ดินให้เลย
เออเขียนใส่ดินเนาะ
โอ้เห็นบ่เนาะครับเนาะ
อืม
FC ครับผม
อื
นะโอ้เห็นอยู่ดอกเว้ย
ม
ติ
เนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
396ครับชัดเจนเลย
อืม
นะครับเนาะ
อ
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเขาด้วยครับเด้อ
ืม
FC ครับ ส่วนแนวทาง ของเราพัฒนาหาซองเอาวสันว่า เนาะครับเนาะอันนี้
อืม
ขอเลย ว่าจังไดเป็นจังได
อืม
396เนี่ย
ฮะ
มันบ่เข้ามาใกล้เด้
เป็นจังได
ฮะ
มันบ่เข้ามาใกล้เฮา
โอ้
อ๋อเพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นบ่เข้ามาใกล้
บ่ใกล้เลย
อืม
เพียงแต่ว่าซื่อนั่นซื่อๆบ่
อืม
อืม
ใกล้บ่หยังบ่ใกล้เพราะว่า
อืม
เฮาสวดมาเป็นภาษาธรรมเลยนะ
โอ้เพิ่นเลยบ่ใกล้
แม่น
อื
เอา
ม
396
396เพิ่นก็ให้แนวทางมากคือ
อืม
ให้แนวทางแล้วครับพี่ซี่ครับ
เก่า
อืม
396ด้วยครับเด้อ
396
แคปหน้าจอแล้วก็เบิ่งเอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่ซี่ครับผมแนวทางรัฐบาลไทย
อืม อื มอืม
งวดประจำวันที่16 มีนาคม
อืม
2567 ครับพี่ซี่ครับผม
อื ม เอา จะเขียนให้ได้พี่น้องได้จะเขียนใส่กระดาษให้
อาจจะเขียนให้อยู่พี่น้อง
ครับผม
กระดาษท่านได้เข้มงานกับบ่ได้
เนาะ
บ่ได้เตรียมกระดาษมานำ
เพิ่นให้รัฐบาลไทยได้พี่น้องได้396
396
แต่ว่า
เพิ่นมีลูกมีหลานที่ยังบ่ทันได้ขึ้นมา
โอ
แมน้
เพิ่นเลยว่าเพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่น
เป็นห่วงลูก
ลูกข่อยดีลูกข่อยดีว่าซั่น
ลูกเพิ่นบ่ทันได้มาพร้อมเพรียงกันพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
คันมีโชค ก็จังสิมี จังสิได้ไป
ค่อยคิด จะไปเอาไปอัญเชิญลูกเพิ่นมาอีกทีนึง
เพราะว่าการใช้จ่ายสูงอยู่
ครับผม
เนาะ
แมน
แต่ว่า
คันเพิ่นอยากได้
ครับ
ลูกมาอยู่นำพร้อมกะ ให้เลข3ตัวนี้เขา
ครับเลข3ตัวนี้แตก
ครับ
กสิได้มีค่าใส่ใจ
ครับ
ไปอัญเชิญลูกเพิ่นมาอีก
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าเพิ่นรอลูกเพิ่นอยู่
มาให้เพิ่นอีก ครับ
มาบ่ทันนี่
เพิ่นถามหาลูกเพิ่นเด้ลูกเพิ่นเด้ว่าซั่นว่าเนาะครับเนาะ
ท่านได้มาเต็มครัวอยู่พี่น้อง
ครับผม
มีมาครบ
เพิ่นรอลูกเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่า
อืม
ให้ค่ารถค่าเรือไปก่อน
อืม
ให้เอาค่าใช้จ่ายเพราะมันมีค่าใช้จ่ายสูงนี่
อืม
ว่ามันไปแบกยางมาได้เด้ครับธรรมดาเด้ต้อง
ครับผม
ไปจ้างรถจ้างเรือกันมาอีก้เนาะครับเนาะ
โอ พี่น้องเนาะตามนั้น
แนวทางรัฐบาลไทยหมดนะครับ FC ครับผม
เอาอย่าลืม396เอาไปเอากระดาษมา
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ
เอาพี่น้องจะมาสรุปให้ได้พี่น้อง
อ่ะ มาจัดสบายออกมาดูกันนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
นะ จานแหล่ซื้อพี่น้อง
อืม
เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นมาอยู่นำ
อ่า
นะ3ตัว
งวดวันที่16ได้พี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อออกมาก็คือ396
ค่ะ
3639ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะ
สำหรับ เอาแคปเอา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเนาะสำหรับรัฐบาลไทย ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผม